สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ราคาแบ่งปันทุกรายการเลยนะครับพี่ สนใจโทรเบอร์นี้ครับ ไอ ดี line ก็เบอร์นี้ครับที่ป้ายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกเป็นเหรียญพระ อาจารย์ดิเรกนะครับ เป็นพระอาจารย์ดิเรกนะครับ ว่าเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยมากเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ ดูครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ ว่าก่อนเจอเยอะมากพี่เมื่อก่อนเขายังไม่เล่นกันนะครับ ดูนะครับ เอาไป หกร้อยบาทนะครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ เป็นเหรียญระฆังนะครับ ดูนะครับ ปีหนึ่งสามนะครับ จะเขียนว่ารุ่นพิเศษครับ พี่ดูนะครับ ด้านหลังจะมีวงเดือนวิ่งนะพี่เห็นไหมครับ เส้นวงเดือนนะครับ เห็นไหมครับ ซอสลาก็จะมีขีดเหนือเกินขึ้นไปนะครับ ออกปีหนึ่งสามนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดเลยนะครับ เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาท รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นอ่า เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับ รุ่นเปตงนะพี่ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดเลยครับ ดูครับ มียาแดงเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ ผมดูเป็นนวะนะพี่ ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่ สวยเดิมนะครับ ดูครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะพี่ เป็น หลวงพ่อทวดรุ่นเปตงนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาท รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นพระกิ่งนะพี่ อันนี้เป็นพระกิ่งที่ไหนไม่รู้นะพี่ ผมไม่ทราบที่นะครับ ดูครับ เก่าๆเลยครับ แล้วก็เจาะรูอุดกิ่งตรงนี้นะครับ นะครับ ต่อโค้ดภาษาจีนนะครับ ที่ก้นก็มีนะครับ เอาห้าร้อยบาทพอนะครับ มีเสียงพี่เขย่าจะมีเสียงนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูนะครับ ดูพี่เส้นคมๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับจะมีเหมือนลายผ้านะครับใต้ที่ท่านนั่งนะครับพศสองสี่หกศูนย์นะครับ ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญ อาจจะเป็นพระ แหวกม่านนะครับ เป็นพระแหวกม่านนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เป็นพระแหวกม่านนะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับ น่าจะเป็นเป็นพศสิบห้าพี่น่าจะเป็นพศสิบห้านะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นอ่าเหรียญ หลวงปู่ศิลาครับ เป็นเหรียญพญาพาลีนะครับ รุ่นพญาพาลีนะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับพี่ พร้อมกล่องนะครับ ลงยาเขียวคุ้ยพื้นนะพี่ ดูนะครับ ดูครับ ลงยาเขียวคุ้ยพื้นนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ต่อโค้ดด้านบนนะครับ ดูครับ สวยมากเลยครับ ดูครับ เลขโค้ดอยู่ตรงนี้นะพี่ สามหก สามนะพี่เลขโค้ดสามหกสามนะครับ เป็นรุ่นพญาพาลีนะครับ เอาไป หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นเอ่อเป็นพระจอบนะครับ เป็นพระจอบหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ หัวพื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับ หัวแสงไฟมันสะท้อนหน่อยนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ พี่เนื้อกระไหลทอง ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ครับ รายการนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าวัดบางคลานนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพศสองสี่หกห้านะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับเป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับเหรียญขอบกระบอกนะครับหูเชื่อมด้วยนะครับพี่ดูครับเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น หนุมานนะพี่หนุมานของ หลวงพ่อสุนนะพี่ ดูครับมีจานที่ก้นด้วยนะครับดูนะครับ เป็นไม้แกะนะครับแกะเป็นหนุมานนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองหนองกระโดนนะพี่ดูครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้ครับดูครับเป็นข้างเลื่อยนะพี่เป็นข้างเลื่อยนะครับ ดูครับเป็นข้างเลื่อยนะครับ ดูครับด้านหลังเป็นยันสามหรือว่ายันใบพัดนะครับพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ ครับเป็นค้างเลื่อยนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมาครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับตัวทอจุดพิมพ์เล็กนะครับ ดูนะเป็นหลวงพ่อทวดตัวทอจุดพิมพ์เล็กนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมถือกล้องให้ชมนะครับ ดูนะครับ ดูครับพี่ตัวทอจุดสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดเลยครับ หลังหนังสือนะครับปีศูนย์ห้านะครับ ดูครับจะมีเส้นขนแมววิ่งเห็นไหมครับพี่ ครับวิ่งเต็มเลยครับด้านหลังนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ รายการนี้เอาไปในราคาแปดร้อยบาทนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะพี่เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะครับดูนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ ดูครับด้านหลังนะครับพี่ จะมีเหมือนเม็ดก้อนมวลสารผสมอยู่ด้วยนะครับ รายการนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทรายการต่อมาครับรายการนี้เป็นอ่าเหรียญข้าวหลามตัดนะครับกรมหลวงชุมพรครับหลวงปู่สุขปลูกเสกนะครับ ปีสองสี่หกหกนะครับดูนะครับมีพศบอกด้านหลังครับ ดูครับจะมีเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาไปในราคา เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะพี่วัดตโนดหลวงครับดูนะครับ ดูครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะพี่ ดูครับสวยเดิมเลยพี่สวยเดิมพี่ ที่ก้นจะมีอุดผงขาวๆอยู่นะครับพี่ดูครับ สวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูครับ ดูครับ สวยเดิมมากเลยพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับปีหนึ่งเก้านะครับ ต่อโค้ดชัดเจนเลยพี่เห็นไหมครับ สวยเดิมพี่เป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะพี่รายการนี้เอาไป หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ สวยๆน้ำเดิมเลยพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดเลยนะครับพี่มีเส้นขนแมวที่ศีรษะที่หูนะครับที่บ่านะครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับ รายการนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวง พ่อทวดเหรียญหัวโตปีสองพันห้าร้อยนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทเช่นเดียวกันนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมคมชัดนะครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ ดูนะครับ เอาไปอ่า เจ็ดร้อยนะพี่เจ็ดร้อยนะครับรายการต่อมาตามมาด้วยหลวงพ่อทวดหน้าอัมบาเช่นะครับปีศูนย์ห้านะครับ ดูครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับปีศูนย์ห้านะครับ สวยเดิมพี่หน้าเช่พิมพ์นิยมนะพี่แข้งขีดนะครับ ดูครับ ครับจะมีอ่าเห็นไหมพี่เขาเรียกว่าแข้งขีดนะครับ เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นอ่าเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ ดูครับหนาๆเลยพี่เหรียญหนาๆเลยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่ด้านหลังมีปิดตาแบบนี้พี่ดูครับเหรียญขอบกระบอกหนาๆเลยนะครับเอาไปอ่า หกร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นพระ หลวงปู่ศุขครับพี่พิมพ์รัศมีพี่ด้านหลังจะมีจานเลขสามอยู่นะครับเห็นไหมครับ จานคล้ายๆเลขสามนะครับ ดูนะครับ เป็นหลวงปู่ศุขพิมพ์รัศมีนะพี่เอาไป หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นอ่า พระชินราชอินโดจีนนะครับ ต่อโค้ดที่ก้นนะพี่ต่อโค้ดชัดเจนเลยนะพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับอันต่อโค้ดที่ก้นนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่ดูนะครับ ครับ อันนี้เอาไปเจ็ดร้อยนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เป็นชินราชอินโดจีนนะพี่ดูนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่ออะไรเนาะออกพศสองสี่หกหนึ่งนะครับ หลวงพ่อวัดสร้างวัดกลางวังเย็นนะพี่ผมไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมเลยพี่เอาไป ห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับ หลังหนุมานนะครับ ดูนะครับหน้าตาพี่คมชัดจะมีไม่ผุดแล้วก็มีขีดนะครับ ดูนะครับ แล้วจะมีเส้นผมยาววิ่งที่บ่าขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ ที่ศีรษะท่านที่บ่าวิ่งขึ้นครับ แล้วนี่พี่ตรงนี้จะมีเหมือนเขี้ยวงูจะมีเนื้อเกินออกมาสองขีดใต้ที่ท่านนั่งนะครับ อันนี้ตัวตัดนะพี่ตัวตัดนะครับ ดูครับตาเปล่าก็จะเห็นว่านูนๆเลยนะครับ ดูครับสภาพ เก่าเก็บนะพี่ดูครับ สอเสือมีขีดทะลุสระอีเลยเห็นไหมครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่เป็นพระขุนแผน อ่า หลวงปู่ทิมนะพี่เป็นฝังกระตุดสองดอกด้านหลังครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็น ระฆังหลังคอนครับ เป็นพระระฆังหลังคอนครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่เก่าๆสภาพใช้นะครับ สภาพใช้นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เอาไปห้าร้อยบาทนะพี่สภาพใช้นะครับ เป็นพระระฆังหลังคอนนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกหนาๆเลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้นะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญขอบกระบอกหนาๆเลยนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับปศสองสี่แปดห้านะครับปศสองสี่แปดห้านะครับ เหรียญนี้เอาไปในราคา หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดเลยนะพี่ต่อโค้ดชัดเจนเลยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ออกปีหนึ่งศูนย์ครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ ดูนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ วัดสัตหีบนะครับ เป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับ หูเชื่อมนะพี่เหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดนะพี่ดูครับตอนอาหารจะมีขีดเนื้อเกินนะครับปศสองสี่เจ็ดสามนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เอาไปอ่า แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อพรหมนะครับ รุ่นส่งน้ำนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นส่งน้ำนะครับ สวยเดิมพี่ รู้ห่วงปิ้นๆเลยนะพี่เห็นไหมครับ ดูครับเส้นขีดคมๆเลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ ออกพศสองห้า หนึ่งเจ็ดนะครับพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญส่งน้ำนะครับ ดูงองูแตกซอเสือจะมีขีดออกมานะครับ เลขห้าซ้อนนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมหน้าตาคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่ดูครับปศสองสี่หกหกนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ อะไหล่เก่าๆแห้งๆเลยนะครับ เป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับพี่ขอบกระบอก แล้วก็หูเชื่อมนะพี่หูเชื่อมนะครับ ดูนะครับ รายการนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญไอ้รูปหล่อนะพี่แต่เหรียญเนี่ย <laughs> เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นช้างคู่พร้อมกล่องเลยนะพี่ พร้อมกล่องเลยครับ ออกปีสองหกนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับ ดูครับ ดูครับ ดูพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ สวยโอ้โหสวยมากพี่ ดูนะครับ รายการนี้เอาไป หกร้อยบาทนะพี่หกร้อยบาทนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่วัดไทยน้ำออกปีสองหกนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อสิงห์นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสิงห์เก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสิงห์ครับเก่าๆเลยนะครับเอาไป เอ่อ หกร้อยบาทพอพี่หกร้อยบาท รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญครูบาวังครับเป็นเหรียญครูบาวังครับสวยเดิมเลยพี่ดูเส้นขนแมวนะพี่เห็นไหมครับ วิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับดูครับ วิ่งเต็มพื้นเหรียญทั้งหน้าทั้งหลังเลยพี่เห็นไหมครับ ดูครับออกปีศูนย์หกนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูหน้าตาพี่คมชัดแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับขอบนะพี่อันนี้เป็นขอบนะครับเอาไปในราคาห้าร้อยบาทนะพี่เอาไปราคาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองนะครับวัดลาดโยธานะครับ ดูนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองครับรุ่นแรกนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อท่านสังนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสังครับดูนะครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ สวยเดิมมากเลยพี่ดูนะครับพศสองสี่แปดศูนย์ครับพศสองสี่แปดศูนย์ครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะพี่ดูครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมาครับเป็นใบโพเล็กนะครับเป็นใบโพเล็กของอ่า หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่ดูครับตัวหนังสือคมชัดนะครับดูอักขระลายยันต์นะพี่ คมมาก พี่ดูเส้นกลีบใบโพนะครับสวยคมนะครับ เอาไป หกร้อยพอพี่เอาไปหกร้อยนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงปู่รอดนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับสวย ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ ที่หูมีขีดด้วยครับ หน้าตาคมชัดเนื้อเก่าๆแห้งๆเลยนะครับ เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับเป็น พระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาหลวง พ่อแก้วนะพี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ เอ้ยขอโทษทีนะพี่ หลวงปู่ยิ้มนะพี่เป็นปิดตาพ่อแก้วนะพี่ขอโทษครับ พ่อค้าเบอร์นะครับดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อแก้วนะพี่วัดเครือวันนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ ดูนะครับ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยพี่เก่ามากนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่เก่ามากเลยครับพศสองสี่สามสี่นะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ เป็นเหรียญขอบกระบอกนะพี่ขอบกระบอกนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับพี่หูเชื่อมนะพี่เป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับ เอาไป หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้ออกที่ไหนนะผมลืมไปแล้วปีลึกเลยพี่สองสี่กว่านะครับ เนื้อคล้ายๆออกเนื้อเงินเลยพี่แต่ไม่รู้เป็นเนื้ออะไรนะครับ ดูครับพี่สวยเดิมเลยพี่ดูครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ พี่เอาไปหกร้อยบาทนะพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับดูนะครับ ตอกตัวทอด้วยนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ เหรียญนั่งพานอายุครบแปดรอบปีหนึ่งแปดนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ดูครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ ดูนะครับ ที่ก้นนะพี่จะมีวงเดือนแล้วก็มีเหมือนตอบ ลูกหนูนะพี่น่าจะเป็นหนูนะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น พระผงสุพรรณนะพี่เป็นพระผงสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ดูครับสวยเดิมเก่าๆเลยครับ ดูครับ ดูครับ รายการนี้เอาไปในราคา หกร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการสุดท้ายนะพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับ พี่ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูครับ มีเส้นเนื้อเกินที่ยอยักษ์แล้วก็ข้างหูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ พอดีสายเข้านะครับพี่ดูครับเป็นหลวงพ่อท่านเขียวนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่ปีหนึ่งสามนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ เอา เท่าไหร่ดีเอาไปหกร้อยพอนะพี่เอาไปหกร้อยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับ สวยเดิมนะครับ เป็นเหรียญสุดท้ายเลยนะครับ อ่าหมดแล้วพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนโทรมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะครับ หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ